ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮູ້ສຶກວ່າบ้านเฮากำลังจะมีบุญบั้งไฟพี่น้องเอ้ย กำลังจะมีบุญบั้งไฟ กะชาวบ้านบ้านเฮานี่ บ้านนาปอด เมืองอาดสะพอน แขวงสะหวันนะเขตนี่ พากันตำมือ ตำเองเลยได้ ตำมือแล้วก็ไปเฮ็ดบั้งไฟ บั้งไฟประเพณี บั้งไฟเฮ็ด ชาวบ้านบ้านเฮาเฮ็ดเอง แล้วก็ไปจูดเองพี่น้องเอ้ย แต่ละปีแต่ละปีนี่ ถ้าว่ามีงานบุญบั้งไฟละ ชาวบ้านบ้านเฮานี่สิพากันมาตำมือ ตำมือเฮ็ดบั้งไฟนี่นะ เป็นเอาเรื่องการติดตามไปนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สิเก็บภาพบรรยากาศลมๆ ภายในบ่อนเพิ่นตำมือเฮ็ดบั้งไฟนี่แหละ แล้วก็รอบเลียบๆ แถววัด แถววัดวาอารามนี่แหละ เพิ่นได้ปรับปรุงเหลือแด่ บ่อนเพิ่นกะเกมงานบุญบั้งไฟนี่นะ อันนี้ก็คือเพิ่นลงมาตำมือ โอ้ รู้สึกว่าหลายคนพอสมควรอยู่ได้ กะยังบ่แม่นหมดบ้านเด้พี่น้องเอ้ย มาโซนหนึ่งประมาณ 10-20% นี่แหละ ของเฮือนแต่ละเฮือนนะ เพราะว่าเพิ่นประกาศเสื้อโทรโข่งเมื่อคืนนี้ มื้อเช้านี้ เฮือลงมาเฮือนละคน เฮือนละสองก็ดี มาตำมือเฮ็ดบั้งไฟนี่เนี่ยนะ มื้อนี้กะเพิ่นได้ซื้อขี้เก ขี้เกมาแต่เมือง ผู้ใดขี้เกนี่นะ เพิ่นซื้อมาแต่เมือง ซื้อมาสองแก๊สนี่ สองแก๊สบ่อนพุ่นละนี่ เพิ่นได้ซื้อขี้เกมาสองแก๊ส แล้วก็มีถ่าน ถ่านนี่เพิ่นจูดเอานี่ ถ่านอันนี้นี่ เพิ่นจูดเอาไม้มะลิ้นไม้ จูดเฮ็ดถ่านนี่พี่น้องเอ้ย ไม้ตัวอื่นมันก็บ่ได้ ต้องได้เอาไม้มะลิ้นไม้มาจูดแล้วเฮ็ดเป็นถ่าน ถ้าว่ามันบ่พอเพิ่นก็คือสิได้จูดอีกบัดนี้นะ อยู่ภายในหอแจกนี่ก็เพิ่นมีการยกยอดโซฟาเด้พี่น้องเอ้ย พู้นนะ คนอยู่เทิงขมิ้มอยู่เทิงปุ๊ หอแจกบ้านเฮานี่ก็อายุ 100 กว่าปีเลยได้ นี่เพิ่นอยู่เทิงพู้น เกมยกยอดโซฟา ตาม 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 แล้วจะว่านั่นได้
ตำแต่เช้าเลยยังไม่ได้
<laughs> คือได้แล้ววะ ลองมึงดู ต้องได้เอาไปลองเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาไปลองเลย โยเห็นมันแห้งโพดละ เกมโป๊บได้นี่ได้ เอาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ขางก้อนนี่ ขาง ขางเฮ้อมันนานา มันแห้งแล้วก็จูด มันสีได้บ่ เอา เพิ่นขาง เพิ่นอันนานา ลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นอะไร
ยังบ่ได้คักได้
ยังบ่ได้ บ่ได้ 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 ตำไม้ ตำไม้ <laughs> มันมีแห้ง มันขี้เกรุ่นนี้มันมีแห้ง <laughs> เอา ตำ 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 ซอยกับตำพี่น้องเอ้ย หลายครกอยู่ หกเจ็ดหน่วยพอละครกกะ <laughs> เออ ลงไปเทื่อละสามซ่า อันนี้ขี้เก มันหมุน ขี้เกอันนี้มันจะหมุน เพิ่นว่ามันบ่แห้ง เห็นมันเป็นแนวนี้นะ มันบ่จะแห้งเฮาเลย ถ้าว่ามันเป็นอันน่ะเม็ดคือขี้ซี่แล้วแห้ง มันเป็นดอกแนวนี้นะ มันสิแห้ง เออ บ่จะแห้ง เห็นเป็นถอนเพื่อถอนมันคือขี้ซี่แล้วแห้งดีแล้ว นี่สิเฮาเบิ่งความเก่าแก่ของหอแจกบ้านข้อยพี่น้องเอ้ย งาม สร้างสมัยแต่กี้ แต่ไม่สร้างสมัยแต่บูฮาน เพิ่นเฮ็ดงาม อายุ 100 กว่าปีแล้ว ความงามของหอแจกบ้านข้อยพี่น้องเอ้ย นี่ ไม้นี่ เพิ่นเฮ็ดอันนี้มันเฮ็ดพีละข้างมันบ่ค่อยสิคืบเพิ่นเบิ่ง ประมาณ 25 เซนพี่น้องเอ้ย คืบข้อยก็ 21 22 เซน ประมาณ 25 เซนนะ ข้าง ใส่ด้วย เฮ็ดด้วยไม้ทั้งหมด ไม้ก็ไม้ดีได้ แม่นไม้พอดีพอดีได้ อายุมันก็ฮอด 100 กว่าปีแล้วเฮ้ย 127 28 ปีแล้ว เสามันนี่ก็เสาไม้แดง เสาไม้แดง เพิ่นได้ซิ่ว ซิ่วเอานี่ ซิ่วหูมาละสอดข้าง สอดอันนั้นเซอ ไม้แป้นเพิ่นนี่ก็นี่ ปูด้วยไม้แป้น หอแจกบ้านข้อยนี่ เฮ็ดเสากิ้งกลม เสากิ้งกลมหมด งาม พี่น้องเอ้ย งาม สีไม้ลายมือสมัยอันน่ะ เพิ่นเฮ็ดสมัยแต่กี้ โอ้ ไม้แผ่นนี้ใหญ่เลย คืบมันก็ 1 คืบ 2 คืบ ประมาณหน้า 40 ปลาย หน้า 50 พู้นเด้อพี่น้องเอ้ย ไม้แผ่นนี้ใหญ่ๆ งามหลาย งามหลาย เสามันนี่ หนึ่ง เบิ่งสินับเสาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทางเทิงนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอดี 30 เสาพี่น้องเอ้ย 30 เสา หอแจกเก่าแก่ 30 เสา เสากิ้งกลม ตั้งแต่บ้านนาปอด ถ้าได้เป็นบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ย หอแจกหลังนี้นะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพี่น้องนี่ ข้อยก็ได้อันน่ะ พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะทางเทิงก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพาขึ้นมาเบิ่งอีก เพื่อผู้ที่ยังบ่เคยเห็นหั้นนะ ผู้ที่หากะเบิ่งเทื่อทำอิด อันนี้คืออันน่ะ สภาพทางเทิงพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดแต่เก่านี่ ซิวเอาหมด เสามันก็ซิว ซิวแล้วก็เอามาแปะใส่กัน โอ้ย ความงดงามพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เบิ่งแม่ เพิ่นเฮ็ดนะ อันนี้แม่นของพ่อดามได้เฮ็ดแต่เก่านี่ บ่แม่นบ่ 5 ปีเพิ่นก่อสร้างหอแจกอันนี้นะ ถามผู้เฒ่าผู้เลิกก็บ่ฮู้ เพราะว่าหอแจกบ้านข้อยน่าเสียดาย บ่มีผู้จดประวัติ น่าเสียดายแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีผู้จดประวัตินี่ โอ้ย เสียดาย เสียดาย ย่านเพิ่นบันทึกไว้บ่อนหนึ่งบ่อนเลอ แต่ว่าบ่อนเพิ่นบันทึกน่ะ มันเฮ็ดเหบ่แนวเลอ เพราะว่าสมัยเกิดสงครามนี่ก็มันเหไปหลายอย่างเลย การบันทึกหั้นนะ สมัยตอนประเทศลาวเกิดศึกนะ ซิวหมด ไม้แป้นกะปู อันนี้คืออันน่ะ สันเทิง บ่อนอันน่ะ พระสงฆ์สามเณร เพิ่นอันน่ะ เพิ่นนั่งอยู่เทิง แล้วพอออกแม่ออก ออกตนญาติโยมก็มาอัน ลงวัดลงวา ลงจังหันก็มานั่งอยู่นี่ อันมุ่งนี่เบิ่งแปนี่พี่น้องแปไม้นี่น้อยนี่ อายุ100 กว่าปีคือเดียวเด้อแปนี่นะเด้อมีแมงของพ่อดามได้แปนี่น้อยนี่นะแต่ว่าอันมุ่งเสือเฮาซื้อเพิ่นได้เป็นจักเทอเลเธอแล้วอันมุ่งนะมุ่งทำอีกก็มุ่งหญ้า มุ่งมากก็มุ่งแป้นไม่แดงก็3 4 4เธอมุ่งไม่แป้นไม่แดงนะแล้วก็มามุ่งสังกะสี มามุ่งสังกะสีหือสังกะสีอ้อแล้วมุ่งกระเบื้องบัดนี้ หลายเธอเป็นละอันมุ่งนี่ ความงดงามของ อันนะหอแจกบ้านคอยเอิญ เดี๋ยวสิพาลงอันนะเบิ่งทางลุมนี่พี่น้องเอ้ยลงทางลุมนี่อันนะ มันมีหลายชั้นได้อันนะหลังคามันนะเพิ่นเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้น เอ้า เฮ็ดพี่เลยนี่นะโอ้ ย้อนขึ้นนี่ว่าปูนนะ <laughs> เด้อเด้อเด้อ ฮับปูนเด้อดึงขึ้นเด้อทางเทิงนั่น โอ้เพิ่นอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย เอาดึงขึ้น นี่พี่น้องเอ้ยหลังคามันนี่ก็มีจักสันนี่สินะเบิ่ง1 2 3 4 5สัน หลังคา5สันได้โหนแจกบานคอยแมงของพระดามนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะนะเอาปูนเซอร์แล้วก็สิยกยอดโซฟาขึ้นไปแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นตำมืออีพี่น้องเอ้ย จะแล้วแล้วบ่ เฮาก็บ่ได้ตำซอยเพิ่น
โอ้ยได้สกวาดกวาดกวาดมีได้เอาบ่งตักหนึ่ง มาพี่เจน เดี๋ยวเหม็นแล้วปะ เอามาขี้เกนะ
เอาขี้เกมา เสื้อจากถ้วยคงนี้นะ
ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยเดียวนะ
กับข้างสองถ้วย กับที่ดินก้อนหนึ่ง
เอาขี้เกมาแล้วพี่น้องพูน ขี้เกนะถ้วยหนึ่งขี้เกถ้วยหนึ่งต่อท่านสองถ้วยขี้เกตำแรกก็ได้จึงเสื้อท่านนะ มันแข็ง
แม่นแหละ
เอาตับ ตำยังมีแร่อันนี้ตำแร่แล้วจึงเอาอนาท่านเสื้อพี่น้องแล้วเอาน้ำเสื้อได้ยะมันเกิดเสือไฟ เอาน้ำเสื้อเทเลเน็กละน้อย พูนโถน้ำอยู่ บัดอนาตำได้ทีแล้วเอาน้ำตัวนี้ซื้อ ตัวเลิศอนาตำและแล้วก็ควัดอ้อแล้วก็เอาไปไว้อยู่พูน ไปไว้อยู่พูน อันนี้คือนะมือที่ต่ำขี้เกยอดแก๊สแล้วได้พี่น้อง เอาไปเฮ็ดบั้งไฟ เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลองบั้งไฟก่อนลองบั้งไฟ ลองมือซะดอกเพราะว่า <laughs> เฮ็ดบั้งไฟไหม้ลองมันก่อนเพราะว่าแต่เฮาตำมือละ สร้างบั้งไฟประจำบ้านเพิ่นเฮ็ดบั้งไฟน้อยลองเบิ่งมันสิขึ้นหรือบ่มันสิเป็นแนวเลยนี่นะ เดี๋ยวไม้แล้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 ว
นี่ลูกนี่ยานก็ยา
เอาลองเบิ่งมันขึ้นลูกมัน
ยานแต่รู้เถิดอย่างเดียว
เอาเฮายำละเฮายำละ
ไปแล้วไฟไปเนี่ยแต่เปียโป้ง ลูกแล้วไฟ หมูมีชุ โอ้ โอ้ย โอ้ยผู้ลูกโอ้ย หมูมีชุ มารู้เถิดมาแล้ว
ลงมือพี่น้องเอ้ย ลงมือ หมุนไปเรื่อยๆจนหมดนะหมดเซอร์หอบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เข็งกองเข็งหน้ากองตุ้ม สำหรับบั้งไฟอะนะนี่ก็ เพิ่นได้ย้ายเฮอแต่ละเฮิรนแต่ละเฮิรนบ่แม่นย้ายซะดอกผู้เลอเยอะเฮ็ดล่ะไปเอามือนำเพิ่นเพิ่นมีอะนะไทบ้านค่อยนี่ได้แต่งหัวหน้าอะนะเฮ็ดบั้งไฟประจำบ้านงานบุญแต่ละปีแต่ละปีเพิ่นได้แต่งเดียวพี่น้องเอ้ยแต่งผู้เฒ่าผู้แก่ภายในบ้านนี่แหละเพื่อรับผิดชอบเฮ็ดบั้งไฟหั้นนะ แล้วก็แต่เฮาตามมือแล้วล่ะเพิ่นก็ได้ประกาศผู้เลอเยอะเฮ็ดบั้งไฟล่ะเฮ็ดถ้าว่ามันเหลอมือเหลอล่ะจึงได้ตกเซอแต่ละเฮิรนแต่ละปีก็บ่เคยเหลอดอกมือหั้นนะ แล้วก็ยังเหลือแต่อันน่ะเข็งของเข็งกองเกมอันน่ะเสื้องานนี่ละพี่น้องเอ้ย เข็งอันน่ะ กองแล้วแล้วก็คือสิแล้วเวะมื้อนี้หั้นนะ ได้จากบังว่าบังไฟนะ16บังบ่อ๋อ พอดีอันน่ะได้16บังพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้หรือว่า EP นี้เฮาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้ออันน่ะคือสิฮอดบุญมื้อสิเพิ่งสิเทนเฮาก็สิเก็บวิดีโอถ่ายเพื่อพี่ๆน้องๆได้เบิ่งอีพี่น้องเอ้ย เอาขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ